สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของครูเก๋สเตชันนะคะ วันนี้ครูเก๋มีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปันทุกคน เป็นเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะสัมผัส หรืออย่างน้อยก็คิดถึงมัน การหายไปเพื่อกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งชีวิตมันตัน มันติดขัด มันไปต่อไม่ได้ คุณมองหาทางออกก็ไม่เจอ มองหาวิธีพัฒนาตัวเอง แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรช่วยได้เลย หรือบางที คุณก็แค่รู้สึกเหนื่อย เบื่อหน่ายกับสิ่งเดิมๆที่เป็นอยู่ ครูเก๋เชื่อว่าหลายคนเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว จุดที่เราอยากจะกดปุ่มหยุดชีวิตเอาไว้ชั่วคราว อยากจะหายตัวจากโลกภายนอกสักพัก เพื่อจะทบทวนปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนตัวเองใหม่ และวันนี้ครูเก๋จะมาเล่าถึงพลังอันน่าทึ่งของการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบเงียบๆค่ะ การที่เราถอยออกจากวงโคจรเดิมๆ ห่างจากเสียงรบกวนภายนอก ห่างจากแรงกดดันต่างๆ แล้วมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในแบบที่เราเองก็คาดไม่ถึง เชื่อเถอะนะคะ ว่าการหายไปครั้งนี้ มันไม่ใช่การที่คุณยอมแพ้แล้ว แต่มันเป็นการที่คุณกำลังรวบรวมพละกำลัง การลับคมความคิด และการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อกลับมาที่เหนือกว่าเดิม เตรียมตัวให้พร้อมกันนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ ครูเก๋จะพาคุณเดินทางไปกับเส้นทางอันลึกซึ้ง ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบเงียบๆ ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งใจเอาไว้ค่ะทำไมหลายๆ คนจะต้องหายไปเพื่อจะกลับมาใหม่ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้น ทำไมเราต้องแยกตัวออกจากสังคม ทำไมเราต้องใช้เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวบ้าง คุณลองจินตนาการดูนะคะ ว่าการที่คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ สิ่งเดิมๆ คนเดิมๆทุกๆวัน มันก็เหมือนกับการที่คุณเดินอยู่ในเขาวงกต เดินไปที่เดิมๆซ้ำๆ จนคุณเองก็เริ่มคุ้นชินกับเส้นทางนั้นแล้ว แม้ว่ามันจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดก็ตาม ดังนั้นข้อที่ 1 ตัดการรบกวนภายนอก ในยุคที่เราเชื่อมต่อกันตลอดเวลา ในโลกที่วุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย ข่าวสาร หรือแม้กระทั่งเสียงจากคนรอบข้าง เสียงเหล่านี้ล้วนเป็นเสียงรบกวน ที่ทำให้คุณได้ยินเสียงของตัวเองน้อยลง เสียงรบกวนมันดังมากขึ้น เสียงของความต้องการที่แท้จริงของคุณก็เลยลดน้อยถอยลงไป เสียงของศักยภาพที่คุณมี ดังนั้นนะคะ การที่คุณถอยออกจากความวุ่นวาย มันคือการที่คุณมอบพื้นที่ให้ตัวเอง ได้ยินเสียงที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเสียงของตัวคุณเองอย่างแท้จริงค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณเคยไหมที่รู้สึกว่าคุณตามข่าวสารตลอดเวลา คุณต้องเช็คโซเชียลมีเดียทุก 5 นาที เผลอเป็นไม่ได้คุณต้องหยิบโทรศัพท์มาเลื่อนฟีดดูสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งเหล่านั้นต้องตอบสนองความคาดหวังของคนรอบข้างตลอดเวลา คุณไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างเหรอคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณไม่มีเวลาคิด ไม่มีเวลาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง การที่คุณลองเงียบสงบลง นั่นคือการที่คุณได้กดปุ่มหยุด เพื่อให้สมองของคุณได้พัก และประมวลผลข้อมูลต่างๆ อย่างเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ทบทวนและประเมินตัวเองใหม่ เมื่อคุณเรามีพื้นฐานที่อยากจะเงียบสงบ เราก็จะมีโอกาสได้ทบทวนตัวเองอย่างจริงจัง ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโลกที่วุ่นวาย โอกาสนั้นมันน้อยมากๆเลยนะคะ คุณมองย้อนกลับไปว่าที่ผ่านมา คุณทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง อะไรบ้างที่คุณทำแล้วมันผิดพลาด อะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง และอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของคุณ การที่คุณมีเวลาได้ประเมินตัวเองใหม่ มันคือการวางแผนที่ดีที่สุด ก่อนที่คุณจะออกเดินทางครั้งใหม่ค่ะ คุณลองถามตัวเองดูนะคะว่า วันนี้ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันทำอยู่ไหม เป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ยังเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า ฉันได้ใช้ชีวิตในแบบที่ฉันอยากจะเป็นแล้วหรือยัง การตอบคำถามเหล่านี้อย่างซื่อสัตย์จะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า คุณควรจะไปในทิศทางไหนค่ะ ข้อที่ 3 สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งจากภายใน การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเริ่มต้นจากภายใน การที่เราเงียบหายไป ไม่ใช่ว่าเราอ่อนแอ เรายอมแพ้ หรือไม่ใช่เราหลบหนีค่ะ แต่มันเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเพิ่มความรู้ เพิ่มทักษะ หรือแม้กระทั่งความแข็งแกร่งทางจิตใจของคุณ การที่คุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองในความเงียบ ความสงบจะทำให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะที่จำเป็น และสร้างความมั่นใจที่มาจากแก่นแท้ของตัวเองค่ะ ใช้เวลาในการอ่านหนังสือ ใช้เวลาในการฟังพอดแคสต์ ใช้เวลาในการเรียนรู้ทักษะใหม่ ใช้เวลาในการกดติดตามคนที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ ใช้เวลากับสิ่งที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย ฝึกสมาธิ ฝึกให้ตัวเองได้สร้างความสงบภายใน หรือแม้กระทั่งการเขียนบันทึกประจำวัน เพื่อสำรวจความคิดและความรู้สึกของตัวเองค่ะ คุณรู้ไหมคะ ถ้าคุณเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ คุณจะได้รับขั้นตอนสู่ความสำเร็จแบบเงียบๆ เพราะเมื่อคุณเข้าใจว่าการเงียบหรือการสงบแล้ว คุณจะรู้เลยค่ะว่าคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งสำคัญนี้ได้ยังไง เราลองมาดูไปทีละข้อ เผื่อคุณจะเอาไปใช้และทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ข้อที่ 1 กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการเดินทาง เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะช่วยให้เรามีทิศทางและมีแรงผลักดัน ที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนี้ เป้าหมายที่เป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่มันก็เป็นไปได้จริง และที่สำคัญที่สุดต้องเป็นเป้าหมายที่มาจากความต้องการจริงๆของคุณนะคะ เพราะหากเป้าหมายของคุณมันคือการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดหรือด้านดิจิทัล คุณจะต้องกำหนดเป้าหมายย่อยๆ ว่าคุณจะฝึกฝนทักษะอะไรถึงจะเก่งด้านการตลาด คุณจะต้องทำอะไรที่คุณจะมีความรู้ภายใน 1-3 เดือน หรือคุณต้องฝึกทำโฆษณาไหม คุณต้องเชี่ยวชาญเรื่องอะไร เป้าหมายต้องเขียนออกมาให้ชัดเจนค่ะ หากพูดเรื่องนี้แล้วคุณยังไม่เข้าใจ ขอยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่ง ถ้าเป้าหมายว่าคุณอยากได้เงิน 50,000 ภายใน 1 เดือน คุณต้องกำหนดว่าแล้วในแต่ละวันถ้าหารออกมา คุณจะต้องหาวันละกี่บาท แล้วช่องทางในการหาเงินของคุณจะมาจากอะไรได้บ้าง หรือแม้กระทั่งเป้าหมายของคุณเป็นการลดน้ำหนัก คุณต้องดูว่าคุณจะใช้เวลากี่เดือน แล้วในแต่ละเดือนอาหารที่คุณต้องกินคืออะไรบ้าง การออกกำลังกายของคุณควรจะวันละกี่ชั่วโมงกี่นาที และลักษณะของการออกกำลังกายควรจะเป็นท่าไหนยังไง สิ่งเหล่านี้เป็นการกำหนดเป้าหมายและระบุลงไปให้ชัดเจนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหากคุณอยากเป็นคนประสบความสำเร็จ กำหนดเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และชัดเจนซะนะคะ ข้อที่ 2 สร้างถ้ำส่วนตัวของคุณ การสร้างถ้ำส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปหลบอยู่ในถ้ำจริงๆนะคะ แต่ครูเก๋หมายความว่าคุณจะต้องมีพื้นที่ที่คุณจะมีโอกาสได้อยู่กับตัวเอง เงียบสงบ ปราศจากการรบกวน และคุณสามารถใช้เวลานั้นในการสร้างตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างเต็มที่ อาจจะเป็นบางมุมในบ้านของคุณ อาจจะเป็นห้องส่วนตัวของคุณ หรืออาจจะเป็นสักที่ที่คุณมีโอกาสได้ทำ เพื่อที่ในแต่ละวันคุณจะได้รู้สึกสบายใจ ได้รู้สึกอยู่กับตัวเอง ได้รู้สึกมีสมาธิและจดจ่อกับการพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ คุณอย่าลืมที่จะจัดระเบียบพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ให้ปราศจากสิ่งรบกวน ปิดการแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือและโซเชียล ในช่วงเวลาที่คุณกำลังอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว เพื่อที่คุณจะได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและมีวินัย การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะคะ เราไม่สามารถปลูกต้นไม้วันนี้แล้วพรุ่งนี้จะงอกกลายเป็นต้นไม้ที่มีผลไม้ให้เราได้ ดังนั้นแต่ละอย่างที่คุณทำต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และมีวินัยในทุกๆวัน แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงก้าวเล็กๆก็ตาม การมีวินัยในการที่เราทำสิ่งใด และเราตั้งใจจะสร้างนิสัยที่ดีนั้น จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจที่จะอ่านหนังสือ1ชั่วโมง ก็จงทำมันให้สม่ำเสมอทุกวันนะคะ แม้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยไม่มีเวลา แต่การที่คุณได้ทำสิ่งเล็กๆทุกวันอย่างต่อเนื่อง จะสะสมกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตค่ะ คุณลองคิดดูสิคะ ครูเก๋ทำช่อง YouTube และครูเก๋มีความสม่ำเสมอมีวินัยลงคลิปทุกวัน ปัจจุบันช่อง YouTube สร้างรายได้ให้ครูเก๋แซงเงินเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นครูเก๋เชื่อแน่ว่า อะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ สิ่งนั้นแหละค่ะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ คุณลองคิดดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ที่คุณจะสามารถอยู่กับมันได้ทุกวันโดยที่คุณไม่เบื่อเลย หรือถ้าคุณเองยังนึกไม่ออก หรือถ้าคุณเองอยากจะทำช่อง YouTube แบบเดียวกันกับครูเก๋ ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ ข้อที่ 4 เรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุง เส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ คนทุกคนจะต้องเจออุปสรรคและความผิดพลาดเป็นธรรมดา สิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น ไม่ใช่การจมอยู่กับมัน แต่คุณจะต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเอง เพื่อให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง และก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปค่ะ อย่าลืมที่จะมองความผิดพลาดให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะทุกครั้งที่คุณล้มเหลว คุณจะได้เรียนรู้ที่จะลุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและมั่นคงมากกว่าเดิม ข้อที่ 5 อดทนและเชื่อมั่นในกระบวนการ การเปลี่ยนแปลงแบบเงียบๆอาจจะต้องใช้เวลา และผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ปรากฏให้เห็นในทันที สิ่งที่สำคัญก็คือความอดทนและความเชื่อมั่นในกระบวนการที่คุณกำลังทำอยู่ จงมั่นใจว่าทุกอย่างที่คุณเดินไปนั้นกำลังนำพาคุณไปสู่เป้าหมาย ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกท้อ จงเตือนตัวเองถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่คุณตั้งไว้ และคุณต้องจำไว้ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาและความพยายามค่ะ เมื่อคุณสามารถพัฒนาตนเองอยู่ในช่วงเวลาที่คุณทำได้อย่างสำเร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะถึงเวลาที่คุณจะกลับมา เคล็ดลับการปรากฏตัวอย่างทรงพลัง หลังจากที่คุณได้ใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงียบๆ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะกลับมาสู่โลกภายนอกได้อย่างมั่นใจและทรงพลัง ข้อที่ 1 คุณต้องกลับมาด้วยความสุขที่แท้จริง ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขหรือว่าตำแหน่ง แต่อยู่ที่ความสุขและความพึงพอใจจากภายใน เมื่อคุณกลับมา คุณจงกลับมาด้วยความสุข กลับมาด้วยการได้เรียนรู้ กลับมาด้วยการพัฒนาตนเอง กลับมาด้วยสิ่งที่เปล่งประกายออกมา แล้วก็ดึงดูดให้ผู้คนเข้าหาคุณค่ะ ความสุขที่แท้จริงจากภายในมันเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด มันจะทำให้คุณดูสดใส คุณมีชีวิตชีวา และคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นค่ะ ข้อที่ 2 แสดงความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น เมื่อคุณกลับมาสู่โหมดของโลกภายนอก คุณจงแสดงให้เห็นถึงความรู้และทักษะที่คุณได้ไปพัฒนามาเพิ่มขึ้น ในช่วงเวลาที่คุณได้เงียบสงบกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำงานที่เปลี่ยนไป ทักษะใหม่ที่คุณได้เรียนรู้ มุมมองที่คุณมีกว้างขึ้น หรือสิ่งต่างๆที่จะทำให้ผู้คนเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในศักยภาพของตัวคุณเอง ไม่ใช่เอาความรู้ความสามารถไปอวดใครนะคะ แต่มันเป็นความภาคภูมิใจที่คุณเองได้เปลี่ยนตัวเอง จากคนที่เป็น zero ให้กลายเป็นฮีโร่ได้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญคุณไม่จำเป็นต้องโอ้อวด แต่คุณต้องแสดงให้เห็นถึงความสามารถผ่านผลงานของคุณ ผ่านการแก้ปัญหาของคุณ ผ่านการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆของคุณ และผ่านการที่คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 แบ่งปันเรื่องราวของคุณอย่างสร้างสรรค์และเป็นแรงบันดาลใจ เรื่องราวในการเปลี่ยนแปลงของคุณเป็นสิ่งที่มีค่า จงแบ่งปันเรื่องราวของคุณกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความท้าทายที่คุณได้เจอ วิธีการที่คุณก้าวข้ามผ่านมันมาได้ หรือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากการเดินทางครั้งนี้ เรื่องราวของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ที่กำลังมองหาเส้นทางในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบเดียวกัน คุณลองเล่าเรื่องของตัวคุณเอง แต่ต้องไม่ใช่เรื่องโกหก ไม่เสแสร้ง ทุกอย่างต้องเป็นข้อมูลจริงที่เปิดเผย ผู้คนจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกและประสบการณ์ของคุณ และเขาจะได้รับแรงบันดาลใจจากความมุ่งมั่นของคุณอย่างแท้จริงค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า พลังของการหายไป เพื่ออยู่ในความเงียบสงบ จะทำให้คุณกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง คนทุกคนมีพลังแบบเงียบๆในการเปลี่ยนแปลง มันอาจจะฟังดูเหมือนกับการปลีกตัวออกไปจากโลก แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือการที่คุณได้ให้โอกาสตัวเองได้เติบโต ได้พัฒนา และได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเองภายในต่างหากล่ะคะ ครูเก๋อยากให้คุณจำไว้ว่า จงอย่ากลัวที่จะถอยออกมา เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงยิ่งขึ้น อย่ากลัวที่จะเงียบหายไป เพื่อกลับมาพร้อมกับเสียงสะท้อนแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะในความเงียบสงบนั้น พลังที่แท้จริง มันจะปลุกให้คุณขึ้นมา ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเมื่อคุณพร้อมที่จะกลับมา โลกก็พร้อมที่จะต้อนรับการกลับมาของคุณ ซึ่งเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมในทุกๆด้านค่ะ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าถ้าคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ คุณจะกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่ครูเก๋จะลงคลิปพัฒนาตนเองให้กับคุณในทุกๆวันค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย สวัสดีค่ะ